สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ Honda GX50 นะฮะ เครื่องตัดหญ้า Honda แท้นะฮะ ตัวนี้ 3 ปีแล้วนะฮะ ออกมาตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2521 นะฮะ 3 ปี ถ้า 11 เมษายน 2525 นะฮะ ก็จะเป็น 4 ปีนะ ตรงนี้มีปัญหาอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เจอปัญหานะ เขาบอกว่าปัญหามันจะอยู่ที่ กระเป๋าลูกยางตัวนี้นะ ตัวนี้ยังปั๊มปกติเห็นไหม สารเอทานอลสาร แก๊สโซฮอล์เนี่ยที่ผสมไปกับน้ำมันเบนซินน่ะ เห็นไหม กระเป๋าลูกยางยังไม่แตกอ่ะ3 ปีกว่าแล้วจะ4 ปีแล้ว เห็นไหมยังนิ่งๆอยู่เลยไม่ใช่แตก <laughs> แตกต่อหน้าท่านผู้ชมซะล่ะ <laughs> นะ ถังน้ำมันก็ขุ่นนิดนึงนะเป็นเรื่องปกตินะฮะ อันนี้ก็ ฝาน้ำมัน เครื่องนะฮะอันนี้ถอดกุญแจออกนะปกติโมไว้ ภายในก็ดีหมดนะ เครื่องดีหมดนะ หัวเกียร์ สมบุกสมบันมาก อาจจะระบีบ่อยนะเนี่ย อาจจะระบีบ่อยๆ ก้านตัดหญ้าหุ้ม นะนี่ UMK 450T นะโอ้โหของแท้ แท้ยันบริษัทอ่ะ <laughs> ไม่ได้เราต้องเล่นของแท้ๆอันนี้หุ้มนะ เนี่ย เป็นไง3 ปีครึ่งจะ4 ปีแล้ว ทนนะฮะ หูกวินทนทานนะเห็นไหม หูกวิน ตรงนี้มีรอยสึกหรอนิดหน่อยแต่ยังไม่ลึก มันเบียดกับตัวเนี้ย มันเบียดกับไอ้เสื้อหูกวินอะ แต่ก็ยังไม่สึกเยอะ สูบน้ำบ่อยนะแต่ปีนี้ไม่ได้สูบเพราะว่าน้ำไม่ท่วม น้ำไปท่วมที่เชียงรายเชียงใหม่ใช่ไหมแม่ฮ่องสอน ปีนี้น้ำไม่ท่วมนะฮะก็เลยไม่ได้สูบ คือสูบน้ำบ่อยมากอ่ะ <laughs> สูบน้ำเป็นกิจวัตรประจำวันเลยแหละ เพราะว่ามันบางทีเดี๋ยวน้ำท่วม เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ แต่ว่าน้ำท่วมเนี่ยปีนี้ไม่ได้ท่วมนะฮะไม่เลยไม่ได้ถ่ายคลิป แต่รดน้ำต้นไม้ก็มีบ้าง นะฮะ สาย ไฟกระด้างไหม ไม่กระด้างนะ สายไฟนิ่งๆนะ คือผมหุ้มไอ้สายยางไว้นะ หลายคนบอกเอ้ยทำไมมัน เป็นแบบขุ่นๆคือหุ้มสายยางนะ เอาสายยางมาผ่าท้องผ่าครึ่งอ่ะแล้วก็ครอบ นะ ดูคลิปเก่าๆได้ เพราะว่ามันเวลามันโดน เหล็กไอ้โลหะปะทะโลหะเนี่ยมันสแครชเห็นไหม เนี่ยเวลาเอาขึ้นรถอ่ะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้หุ้มทั้งหมดเลยนะ คือใช้ของทนๆน่ะ ซื้อแพงอ่ะ แบงค์พัน10 ใบอ่ะ10,000 บาทอ่ะ ใช้ทรหดใช้โหด <laughs> โหดไม่โหดอย่างเดียวนะสูบน้ำอีกต่างหาก <laughs> เปลี่ยนหัวเกียร์แล้วกลายเป็นสูบน้ำไปซะงั้นนะฮะ ก็คือพอเปลี่ยนหัวเกียร์ผมก็เอาไปสูบน้ำ เพราะว่าเครื่องมันเต็มอ่ะนะ2 แรงม้ามาเต็ม คือพอมันมาเต็ม2แรงม้าเนี่ย คือเราใส่อ็อกเซสซอรี่ที่จะไปสูบน้ำ ไปพรวนดินอะไรต่างๆได้แต่พรวนดินผมไม่ไปถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าปกติเกษตรผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรปลูกแต่ต้นทุเรียน ประมาณนั้น ก็คือทำผลผลิตที่มันได้กำไรสูงๆดีกว่า ถ้าพรวนดินปลูกอะไรอะ ตะไคร้ก็ไม่มีราคานะล้นตลาดเหมือนกัน เพราะว่าในหมู่บ้านเขาปลูกทานเอง นะบ้านใครบ้านมันเขาก็ปลูกกินกันเอง นะฮะ ตัวนี้ก็ทนนะแผ่นกั้น เห็นไหม แผ่นกั้นก็ทนเนี่ย เห็นไง หัวเกียร์ทรงเจดีนะ หัวเกียร์ทรงเจดีมีเฉพาะ UMK นะ 450T นะ คือถ้าเป็นก้าน Mountain หรือก้านOEM อ่ะ OEM คนไทยอ่ะบริษัทไทยอ่ะ คือจะไม่ได้หัวเกียร์ทรง JD นะ บอกไว้ก่อนเนี่ยมันจะเป็น JD 2 ชั้นเนี่ย มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด นะ มันไม่ป้อมๆอ่ะ คือถ้าเป็น OEM หัวเกียร์มันจะป้อมๆ มันเตี้ยขนาดเนี้ยผมไม่รู้ว่าเฟืองมันเล็กหรือเฟืองมันใหญ่ คือถ้าเราเล่นของอ่ะเราอยากได้เฟืองใหญ่ๆอันเบิ่มเทิมอ่ะ เคยเห็นของอุสวาน่านะ โอ้ยเฟืองใบสีกับเฟืองเดือยหมูนี่ เห็นแล้ว อย่างใหญ่ อย่างกับเฟืองท้ายรถกระบะ คือคนเล่นอุสวาน่าเขาเล่นเพราะว่าหัวเกียร์ใหญ่อ่ะ คือใครๆเขาก็อยากได้หัวเกียร์ที่มันทนๆอ่ะ แบบ คือทนทานดีขนาดนั้นอ่ะ เอาไปตัดต้นยูคาลิปตัสอ่ะ นะสบาย <laughs> ที่เขาเล่นก็คือเล่นหัวเกียร์ใหญ่นะ คือในธรรมชาติในสิ่งแวดล้อมอ่ะ เราไม่ได้ตัดต้นไม้อย่างเราไม่ได้ตัดหญ้าอย่างเดียวนะ เราจะต้องตัดต้นกระถิน ตัดต้นมะขามเทศ ตัดต้นพุทรา เนี่ย อย่างพุทราต้นนั้นน่ะ นี่เดี๋ยวก็เอาไปลุยตัดอีกแล้ว เนี่ย ต้นพุทราต้นเนี้ย เห็นไหมฮะ เนี่ย ก็คือมัน ในบ้านเราจริงๆอ่ะ มันจะมีทั้งต้นกระถิน ต้นพุทรา ต้นมะขามเทศต้นเล็กๆอ่ะ นกมันจะเอามาขยายพันธุ์อ่ะ เพื่อปกคลุมดินใช่ไหม คือธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นอ่ะ แล้วหัวเกียร์ออกแบบมาเนี่ย มันไม่ได้หัวเกียร์ออกแบบมาเพื่อตัดหญ้า มันจะต้องมากกว่า <laughs> การตัดหญ้านะ มันจะต้องตัดต้นไม้ได้ด้วย ถ้าหัวเกียร์มันเล็กอ่ะ ผมก็ไม่เล่นนะ พอดีหัวเกียร์มันออกมาเต็มอ่ะ ทรงเจดีด้วย เฮ้ย มันใหญ่นะ มันกว้างเนี่ย มันสูง เนี่ย ช่วงสูงมันอ่ะ เห็นไหม แล้วมันเป็น UMK ด้วย คือถ้าเขาทำเล็กเกิน หมายถึงทาง Honda ทำก้านมาเนี่ย ก้านจากบริษัทโดยตรงของเขานะ แล้วทำไม่ถึกอ่ะ ทำไม่ทนอ่ะ เขาก็จะแย่เหมือนกัน <laughs> นะฮะ คือเขาก็พยายามทำให้ทนที่สุดอ่ะ เพื่อให้อยู่ใน เหมือนดีมคุรุสภา ขี่อวด คือขี่มาตอนเนี้ย ถ้าดีมคุรุสภายังขี่ได้อ่ะ คนเขาเห็นเขาก็ว่า เฮ้ย Honda ทนอ่ะ เราไปซื้อ Honda กันดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นนะ เนี่ย ตรงนี้ก็สแคตนิดนึง เพราะว่ามันติดตัวเราไง แต่ไม่เป็นปัญหา ถังน้ำมัน ดีนะฮะ แข็งแรงทนทาน ซีลน้ำมันตัวนี้นะ ถ้าเป็นเครื่องก๊อปจีนแดงจะรั่ว เนี่ย ตัวเนี้ย คือถ้าเครื่องก๊อปจีนแดงจะรั่ว นะ เดี๋ยวโชว์พาวดีกว่าว่าแล้วก็ โชว์พาวหน่อยเร็ว ตีลังกาสตาร์ทโชว์เลยดีกว่า <laughs> อุ้ย รุนแรงอ่ะ ตีลังกาสตาร์ทโชว์เลยเหรอ จะรอดไหมเนี่ย เป็นไงเล่า ตีลังกาสตาร์ทโชว์เลยเนี่ย <laughs> สุดๆกันไปเลย ทนมาก